Soul fever, 'cause I'm a believer, so beat the drum now.
โอเค สวัสดีครับอยู่กับอนิเมะฮิเมะนิวประจำวันที่ 9 เดือน 4 2017 นะโอเค ก็รอบนี้ลงดึกหน่อยแล้วกันนะโอเคไม่เป็นไรก็อะไรนะ ตอนเช้าเราก็ไลฟ์ไปแล้วใช่ป่ะลงดึกแล้วกันโอเค ก็นะบางคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วจริงๆก็รู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะโอเคข่าวก็ อะไรนะอนิเมะ Himouto Umaru-chan น้องอุมารุเรานั่นเองก็ผมก็ประกาศซีซั่น2ใช่ไหมนะผมก็ตัวอย่างก็มาแล้ว อันนี้ก็บอกตามตรงเลยนะว่า ขี้เกียจหาภาพว่ะเนี่ยกูขึ้นหน้าจอ Google กูเลยเนี่ย <laughs> น่าจะได้ดูกันไปเลยว่าขี้เกียจหานะผมก็เนี่ยขึ้นมาสดๆตรงนี้แหละโอเคนะอันนี้ก็ trailer ตัวอย่างนั่นแหละนะครับผมก็ไม่มีอะไร <laughs> การทิ้งไปเรามาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์กันแล้วดีกว่านะก็ ประกาศซีซั่น2จริงๆนะว่าทีวีซีรีส์ซีซั่น2นะฤดูกาลที่2โอเคนะผมก็เขาเขียนอะไรไว้บ้างนะโอเคก็บอกว่าจะมาในฤดูใบไม้ร่วงปี 2017 นะโอเคก็ฤดูใบไม้ร่วงปี 2017 เนี่ยทางหลายเว็บไซต์หลายเพจหลายอะไรก็บอกว่าอะไรเดือนตุลาเดือนตุลานั่นคือทางเว็บมันเนี่ยยังไม่ประกาศเลยว่าเดือนไหนกันแน่ไม่แบบโอ้โหมึงรีบจังเลยมึงเอาตุลาเลยเหรอคือถ้าพูดถึงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยก็ถือว่าเป็น1ใน4ฤดูใช่ป่ะ1ฤดูจะมีทั้งหมด3เดือนฤดูใบไม้ร่วงก็คือช่วงเดือนกันยายนจนถึงเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมครับผม ก็บางทีมันอาจจะเลียดไปประมาณเดือนธันวาคมก็ประมาณนี้ แต่มันก็อยู่ในช่วงประมาณเนี้ยช่วงฤดูใบไม้ร่วงคือฤดูใบไม้ร่วงคือมันจะเป็นเดือนกันยาก็ได้เดือนตุลาก็ได้เดือนพฤศจิกาก็ได้มันจะเป็นเดือนไหนก็ได้ใน3เดือนเนี้ยแต่แบบหลายเว็บไซต์บอกตุลาตุลาตุลาแต่ว่าคือน้องจะเชื่อเว็บไซต์หรือว่าจะเชื่อของอะไรอะทางเว็บของมันเองเนี่ยคือเว็บของมันเองนะเดี๋ยวใครหาไม่ได้กูแนบลิงก์ไว้ให้ข้างล่างก็ได้เนี่ยคือเว็บของมันเองนะเว็บของมันเองแล้วก็ทาง Twitter ของทางเจ้าตัวก็อยู่ข้างๆเหมือนกันนะก็ไม่มีใครบอกว่าเป็นตุลานะแค่บอกว่าฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ร่วงมันตั้ง3เดือนอ่ะมันจะเป็นเดือนไหนก็ได้ก็ไม่ว่ากันไม่ว่ากันจะเดือนไหนก็ได้ <laughs> กูไม่แคร์อยู่แล้วว่าแต่มันอยู่ในฤดูใบไม้ร่วงก็พอใจแล้วนะครับผมโอเคก็ มีซีซั่น2มาเท่านี้แล้วข้างๆนี่คืออะไรนะครับโอเคเดี๋ยวกดเข้าไปเลยแล้วกันจะได้รู้ทั่วกันนะครับผม โอเค นี่ก็เป็นหน้าข่าวการอัปเดตข่าวของ อุมารุนะครับผมทุกข่าวเลยประเด็นเด็ดประเด็นร้อนอะไรก็ว่าไปไม่ว่าจะเป็นนักร้อง <laughs> อันนี้ข่าวเมื่อตะกี้ใช่ไหม คืออุมารุตอน OAD OAD คืออะไรเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะผมโอเคก็ไม่จำเป็นต้องบอกอีก <laughs> งั้นกูผ่านโอเคไหมโอเค OAD ตอนที่10นะครับผมชุดที่10 ที่10 OAD จะขายใน2017เดือน4เดือน4วันที่19 2017ก็เดือนนี้นี่หว่าอีก10วันเองเนี่ยวันที่อีก10วันขายในราคา 3,400 เยนหรือก็คือ 1,150 บาท 1,100 เกือบไม่เกิน200 บาทเรานะครับผมโอเคก็ราคาประมาณนี้เขาก็เขียนไว้ว่า อย่างนี้โอเคนี่คือข่าวที่ว่า OAD ตอนที่10นะครับผม คืออนิเมะมันยังไม่จบอย่างเต็มร้อยมันยังมี OAD อยู่เลยนะผมโอเคก็เลยประกาศภาค2กันมาเมื่อนี่ไงเมื่อวานนี้ที่บอกให้ว่าข่าวเมื่อวานนะครับผมข่าวเมื่อวาน โอเค ก็ ประกาศกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมโอเคประกาศกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า ไออนิเมะอุมารุเนี่ยจะมีซีซั่น2มีซีซั่น2จะฉายกันในปี 2017 ฤดูใบไม้ร่วงเขาก็เขียนไว้ประมาณนี้นะครับผมโอเคโดยอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยอะไรว่าไงดีวะ <laughs> พูดยาวพูดเย็นอันนี้คือทีมงานนะทีมงานโอเคอนิเมะเรื่องนี้นะผมทีมงานก็อันนี้คือคนเขียนบทต้นฉบับเดิมๆนะคนเขียนต้นฉบับมันนั่นแหละอะไรนะคาคุใช่ไหมคาคุ โอเคแล้วก็เป็นผู้อำนวยการผู้กำกับนั่นแหละ <laughs> โอเคมาซาฮิโกะโอโต้นะครับผมก็เป็นคนเดิมมาแหละไม่มีอะไรทีมทั้งหมดก็เป็นทีมเดิมไม่ได้มีอะไรมากเนี่ยเห็นไหมถ้าทำอนิเมะขึ้นมาสักเรื่องนึงมันต้องมีการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างนี้ไม่ใช่จู่ๆมาฉายวันไหนครับฉายวันไหนครับทั้งที่ยังไม่ได้มีว่าอะไร ทั้งที่ยังไม่ได้มีการประกาศเลยอย่างเงี้ยก็มโนกันแล้วว่าการ์ตูนเรื่องนี้ฉายวันนี้ฉายวันนี้นะอะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่าไอ้เรื่องเดือนตุลานะไม่เกี่ยวนะไอ้ที่พูดถึงนี่คือ DxD นะครับผม <laughs> มีการมามโนอะไรนะอะไรไอ้ DxD มาวันนี้วันที่4ครับกูถึงวันที่9แล้วเนี่ย <laughs> กูถึงวันที่9แล้วเนี่ยไม่เห็นเลย อย่ามามั่วครับผมอย่ามามั่วกันดีกว่าเรื่องการมั่วข่าวเนี่ยการทำข่าวการ์ตูนข่าวการ์ตูนอันไหนการ์ตูนใหม่จะออกจะทำภาคต่อหรืออะไรไหมต้องดูที่ทางต้นเว็บไซต์พี่ก็บอกตลอดว่าต้นเว็บไซต์ของมันเว็บไซต์ของแต่ละเว็บไซต์หาง่ายจะตายเข้า Google มึงพิมพ์ชื่อเรื่องตามด้วย .com มึงก็เจอแล้วยากไหมวะ <laughs> ใช่ไหมไม่เห็นจะยากเลยนะมันก็เนี่ยแหละตามเว็บไซต์ของแต่ละเว็บที่ว่าเป็นเว็บของทางเขาเองแล้วเขาก็อัปเดตมาตลอดเนี่ยแหละเหมือนเดทอะไรอ่ะเดทอะไรมันก็อัพตลอด อัพเรื่อยๆอัพเรื่อยๆไอ้พวกนี้ก็อัพตลอดเห็นไหมเนี่ยอัพยาวๆ <laughs> อัพยาวๆจะตายเนี่ยแผ่นซีดีขายกี่บงกี่บาทก็ว่าไปเพลงอะไรก็ว่าไปไม่เห็นยากเลย ก็อย่าเชื่ออะไรดีกว่าเรียกว่าอย่าเชื่อไม่ได้จะบอกว่าเว็บบางเว็บไม่ดีนะเว็บมันมีหลายเว็บที่ว่าเรียกว่าเว็บเถื่อนนะไม่ใช่เถื่อนแบบเว็บมันทำเถื่อนๆนะไม่ใช่เว็บมันอะเอาข่าวมโนมาใส่หลายเว็บเลยน้องหลายคนก็เอามา DXD เอาเนี่ย DXD มันมาวันนี้วันนี้วันนี้ครับอะไรนะวันที่4เดือน4 2017ครับข่าวของเว็บมาประมาณ10กว่าเว็บผิดทุกเว็บ เนี่ยกูถึงวันที่9เดือน4แล้วเนี่ยไม่เห็นมีเลย นะครับผมก็ข่าวอนิเมะเนี่ยว่าจะมีภาคต่อไม่มีภาคต่อต้องมาตามที่ต้นสังกัดของเขาเองต้นเว็บไซต์หรือว่าทาง Twitter ของผู้สร้างแต่ละทีมเนี่ยเห็นไหม นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วอีกอย่างถ้าเขาจะทำการ์ตูนภาคต่ออะไรจริงๆเนี่ยเขาต้องมีการประกาศอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้เห็นไหมเนี่ยประกาศอย่างจัดเต็มเลยเนี่ยมันต้องประกาศแบบนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าจะมโนกันว่าเอ้ยมันต้องมี มันมีภาคต่อครับผมมึงไม่เห็นมีประกาศเลยมึงเอามาจากไหนบางคนก็แบบอะไรนะSword Art มาวัน 2017 นี้ครับผมเห็นประกาศซีซั่น3แล้วเหรอ เว็บไซต์ยังไม่เห็นมีเลยเว็บไซต์ซีซั่น3แบบพ่องตาย หรือว่าเดอะอะไรก็เหมือนกันเว็บไซต์ของเดอะอะไรยังไม่มีการอัปเดตเลยว่าจะมีภาค3อย่างเงี้ยเนี่ยการการ์ตูนหนึ่งเรื่องจะสร้างได้ต้องมีการประกาศเว้ยเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเอ้ยเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเนี่ยผู้กำกับคนนี้คนออกแบบคนนี้ คนผู้อำนวยการสร้างคือคนออกแบบคนนี้คนออกแบบอะไรนะออกแบบตัวละครคือคนนี้ออกแบบฉากคือคนนี้คนเขียนเนื้อเรื่องคือคนนี้ มันต้องมีการเขียนไว้อย่างนี้หรือว่าทีมงานสร้างคือทีมนี้อย่างเงี้ยมันต้องมีการเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรมีการจดลิขสิทธิ์ว่าเป็นลิขสิทธิ์เรื่องนี้เป็นผลงานของบริษัทนี้บริษัทนี้บริษัทนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยมันต้องมีการจดเป็นลายลักษณ์อักษรเว้ยไม่ใช่ว่าจู่ๆมาบอกมีต่อมีต่อไม่เกี่ยวนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้กรุณามีสติด้วยครับผมไอ้คนที่ดูข่าวจากเว็บที่ ไม่มีหลักอ้างอิงอะไรเลยเว็บไทยก็มีดีหลายเว็บครับผมตามเว็บไทยก็ตามดีๆหน่อยเว็บไทยก็มีดีหลายเว็บแต่เว็บต่างชาติโดยเฉพาะเว็บอังกฤษนะครับผมมโนกันแหลกลานมาก <laughs> มโนกันแหลกลานนะครับผมYouTube ก็มี YouTube ก็มีกูก็เห็น นะครับผมไอ้เรื่องมโนกันแหลกลานเนี่ย ทางที่ดีครับผมพี่เตือนไว้แค่อย่างเดียวน้องอยากจะตามข่าวการ์ตูนเรื่องอะไร น้องไปหาเว็บไซต์ของการ์ตูนเรื่องนั้นๆ ครับผมมีแค่นี้แหละหรือว่าตามเว็บไซต์ตาม Twitter ตามอะไรก็ได้ที่เป็นของผู้สร้างหรืออีกหนึ่งช่องทางตามเว็บไซต์ของบริษัทที่ทำอย่างเช่นอะไรนะ อะไรอะคาโดคาวะเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำ Sword Art Online คาโดคาวะเขาอัพ Sword Art ไหมยังไม่อัพอะไรอย่างเงี้ยมึงก็ต้องตามคาโดคาวะหรือว่าจะมาเป็น อะไรอะ DxD เป็นคนบริษัทที่ทำก็คือคาโดคาวะอีกเช่นกัน มันอัพไหมมันก็ยังไม่อัพ เชื่ออะไรน้องจะเชื่อใครกับ เว็บไซต์หาเหวอะไรก็ไม่รู้ที่มโนข่าวไปมั่ว กับเว็บไซต์ทางการของหนังมันกับ ทวิตเตอร์ของผู้สร้าง ทวิตเตอร์ของผู้สร้างที่พี่เลื่อนอยู่เนี่ย นะครับผมทวิตเตอร์ของผู้สร้างคนสร้างเองหรือว่าเว็บไซต์ของบริษัทนั้นๆอย่าง A1 Picture เขาต้องเขาว่าอะไรเงี้ยA1 Picture มันแค่ทีมสร้างไม่เกี่ยวกัน <laughs> อย่างเขาต้องเขาว่าอะไรอย่างเงี้ย มึงจะเชื่ออะไรมึงจะเชื่อไอ้พวก no name เหรอ นะครับผมต่อให้เว็บอังกฤษนั่นมันจะดังแหลกลานแค่ไหนแต่มึงข่าวมโนมึงก็ได้แค่มโนโอเคนะครับผมก็คือพี่อยากให้แบบ เข้าใจถูกกันบ้างแบบมโนข่าวกันนะอย่ามโนได้ไหม นะครับผมเนี่ยพี่ระบุแนวทางเลยมันหาไม่ยากหรอกแค่ข่าวไอ้พวกเนี้ย มึงเข้า Google มึงเขียนชื่อเรื่องก็จบแล้วหาข่าวหาไม่ยากน้องหลายคนก็มาถามพี่หาข่าวอนิเมะใหม่ๆยังไงครับเอาจริงมึงก็ตามทุกเว็บนั่นแหละ <laughs> หาข่าวการ์ตูนมึงหาทุกเว็บนั่นแหละไม่เห็นยากเลยนะโอเคก็ถือว่าจบลงเพียงแล้วอย่างเขาจะเร็วด้วยเขาเร็วที่สุด อย่างต่อให้เป็นเว็บอะไรนะเว็บอังกฤษหนึ่งเว็บที่ไว้ใจได้นะ Anime News อย่างเงี้ย Anime News เนี่ยก็ผูกขาดกับบริษัทเด็กเหมือนกัน อันเนี้ยจะอัปเดตเร็วหรือว่าอะไรอากิบะตันอันเนี้ยเขาก็อัปเดตเร็วถึงจะช้ากว่าวันนึง วันสองวันพวกเนี้ยเพราะว่าเขาต้องใช้เวลาแปลเขาต้องใช้เวลาแปล แล้วก็เอามาลงเว็บไซต์มันก็เลยช้าประมาณวันสองวันแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากช้า มึงตามเว็บของมันเองแค่นั้นแหละ พี่เจอน้องหลายคนน่ะมึงอยากได้การ์ตูนภาคต่อไม่เกิน 5-6 เรื่องหรอก ใช่ไหมล่ะ มึงก็ตามแค่พวกนั้นแหละไม่กี่เว็บไซต์เองนะโดเว็บโป้เสือกมีกันเป็น 10-20 เว็บอย่านะอย่า พอเว็บการ์ตูนเนี่ยมีแค่เว็บ2เว็บพวกมึงมีไม่ได้หรือไงวะ <laughs> โอเคบ่นๆไปนะโอเคอุมารุก็โอเครอเดือน กันยาตุลาพฤศจิกายน3เดือนนี้ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่ามาเดือนไหนเขาแค่บอกว่าในฤดูเฉยๆฤดูใบไม้ร่วงซึ่งฤดูใบไม้ร่วงก็มี3เดือนนี้ก็รอดูกันว่าจะประมาณเดือนไหนซึ่งตอนเนี้ย ฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ร่วงนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นเดือนกันยา ตุลาพฤศจิกาถึงแค่นี้แต่เหมือนปัจจุบันนี้มันเริ่มมีเหลื่อมๆเดือนธันวาคม ไม่ก็เปลี่ยนจากกันยาไปเป็นเดือนตุลาคือมันเหลื่อมๆอ่ะเพราะว่าอะไรนะฟ้าฝนไม่เป็นใจฤดูกาลเริ่มผันเปลี่ยนมันมั่วใช่ไหมมันมั่วฤดูกาลมันมั่วเป็นทุกประเทศครับไม่ใช่แค่ประเทศไทย <laughs> เป็นทุกประเทศมันเลยแบบจัดฤดูใหม่ดีไหมเนี่ย ก็น่าจะดีใจเหมือนกันถ้าจัดฤดูใหม่นะแบบเอาแบบให้เป็นเป๊ะๆเลยดีไหม <laughs> นะครับโอเคก็เลยว่าไอ้เว็บไซต์ที่บอกเดือนตุลาพี่ก็ไม่ได้ว่าเขาผิดนะเพราะว่ามันก็อยู่ในการคาดการณ์ว่ามันอาจจะมาเดือนตุลาเพราะว่าเดือนตุลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนขั้นกลางระหว่างกันยากับพฤศจิกาใช่ไหมมันจะเป็นก็ได้พี่ก็ไม่ได้ว่าเว็บเขาผิด แค่บอกว่ามันอยู่ในช่วง3เดือนนี้แค่นั้นเองนะครับผมโอเคเนี่ยทางเว็บเขาก็ไม่ได้มีแจ้งบอกว่าเดือนไหนนะครับผม <laughs> โอเคเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาแจ้งบอกเนี่ยพี่ก็บอกเองว่ากูตามทุกเว็บกูตามทุกข่าวว่าแต่ขอมากูตามให้ได้หมดแหละ นะแต่ว่าพี่จะทำข่าวทุกข่าวไหมมันก็เรื่องของกูนะครับผมโอเคก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าสวัสดีครับผม